มีเหล่านักวิ่งกว่า เจ็ดพัน คนค่ะที่ได้มาร่วมงานโคราชมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด บริษัท Let's Up Work จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการแข่งขันมาราธอนระดับประเทศ ภาครัฐ ภาคเอกชน ได้มาร่วมกันเปิดงานนี้ โดยมีนายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันโคราชมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ Presented by The Mall โดยมีพันเอกฤทธิ์วิบูลย์สิริธนาพิพัฒน์ เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด นายอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยว นางลัคนาณวิโรจน์ กรรมการบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด นางสาวคุณดวงตาพงวิไล ผู้อำนวยการใหญ่การตลาด บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด และนายอลงกรณ์เจียมอนุกูลกิจ กรรมการผู้จัดการบริษัทเลดอัพเวิร์กจำกัด ร่วมทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยการเปิดการแข่งขันวิ่งมาตรฐานระดับโลกในโคราชมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ Presented by The Mall ภายใต้คอนเซปต์มาราธอนแห่งความประทับใจ ที่มีการนำเอาลวดลายโมโนแกรมอันเป็นเอกลักษณ์ สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของโคราชมารวมเข้าด้วยกัน กับงานวิ่งมาราธอนที่สุดแสนประทับใจแห่งเมืองย่าโมค่ะมีนักท่องเที่ยวนักวิ่งที่สนใจเข้าร่วมงานนี้จากทั่วโลกกว่า เจ็ดพัน คน มาร่วมกันวิ่งมาราธอนบนเส้นทางสายประวัติศาสตร์ โดยรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายจะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยจุดปล่อยตัวนั้นเริ่มต้นกันที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี แล้วก็จะไปเข้าเส้นชัยกันที่สวนน้ำบุ่งตะลัว เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าโดยแบ่งออกเป็น สี่ ระยะทาง ประกอบไปด้วยระยะมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ระยะฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ระยะมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และระยะไมโครมาราธอน ห้า กิโลเมตร ซึ่งการจัดงานวิ่งในครั้งนี้ยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว สร้างรายได้นำเม็ดเงินไหลเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาอย่างมากมายมหาศาล ถือเป็นการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่มีเส้นทางที่ได้รับรองมาตรฐาน ภายใต้การรับรองจากสมาคมกรีฑาโลก มีการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดการแข่งขัน โดยความพิเศษในปีนี้ได้รวบรวมเอาอัตลักษณ์ วัฒนธรรมอันโดดเด่นของโคราช ผ่านลวดลายโมโนแกรมที่เป็นไอคอนิก อย่างเช่น รูปแมว ปราสาทหินพิมาย ประตูชุมพล และดอกสาธร ซึ่งสะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดมาผสมผสานกันเป็นส่วนหนึ่งของงานวิ่งมาราธอน โดยได้นำเสนอผ่านเล็กแพ็ค ไม่ว่าจะเป็นเสื้อการแข่งขัน กระเป๋า หรือผ้า เส้นทางการวิ่งแต่ละจุดนั้นก็จะได้วิ่งผ่านจุดแลนด์มาร์คประวัติศาสตร์ของเมืองโคราชด้วยค่ะ